สืบเนื่องจากในเรื่องกันก่อนนะครับที่พวกเรานั้นเดินทางไปยังพิวเทอร์เวอร์แอนซอนและได้เกรฟมาเป็นหนึ่งในสมาชิก การเดินทางไปที่อิกซ์ทอลได้พบกันกับเทรชแล้วก็ได้เลนก้ามาเป็นพรรคพวก ในตอนนี้ครับเรื่องราวของเราเนี่ยดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายใน chapter ที่ สาม แล้ว ซึ่งในครั้งนี้ครับพวกเรานั้นจะเดินทางไปยังประเทศที่ใกล้กับ Shadow Isles มากที่สุด สถานที่แห่งนี้ครับคือสถานที่ที่เต็มไปด้วยเหล่าโจรสลัดและพวกโจรปล้นมากมาย อีกทั้งความจริงแล้วนะครับตัวของเกรฟเนี่ยก็อาศัยอยู่ที่นี่ด้วย แต่ก่อนที่จะเริ่มกันนะครับก็ขอแจ้งไว้เหมือนเดิมวิดีโอซีรีส์สรุปเนื้อเรื่องกำเนิดเหล่าผู้พิทักษ์คือซีรีส์ที่ผมนะครับจะมาสรุปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอีเวนต์ของตัวเกม League of Legends ให้สำหรับใครก็ตามนะครับที่สนใจที่จะติดตามเนื้อเรื่องแต่ว่าไม่ได้มีเวลาเล่นหรือว่าอาจจะไม่ได้มีเวลาอ่าน อารมณ์แบบเก็บแต้มครบแล้วก็เอาไปแลกของรางวัลเลยอะไรประมาณนั้นแหละครับดังนั้นถ้าเกิดทุกคนนะครับดูวิดีโอนี้ไปแล้วก็สามารถไปเล่นเก็บ quest กันได้โดยที่ไม่ต้องสนใจเนื้อเรื่องเพราะว่าสามารถมาฟังที่ผมสรุปได้เลยนะนะ แล้วก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าซีรีส์นี้จะจบในวันอังคารตอนช่วงเช้า ซึ่งวันนั้นหรือไม่ก็วันที่สี่นะครับอาจจะเป็นการเปิดตัวแอนิเมชันล่าสุดของ Riot ทำให้ผมนะครับก็ต้องรีบปั่นในเรื่องพวกนี้ให้มันจบอย่างรวดเร็ว ก็ตามนั้นแหละ ถ้าเกิดพร้อมแล้วนะครับก็เชิญรับฟังได้เลยกับสรุปเนื้อเรื่องกำเนิดเหล่าผู้พิทักษ์ chapter ที่ สาม Rise of the Sentinel บทของ Bilgewater ปฐมบท การกลับมาพบกันที่แสนตึงเครียด ในวันที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ในตอนนี้ครับกลุ่มของพวกเราเหล่า Sentinel of Light ได้เดินทางมายัง Bilgewater สถานที่แห่งนี้ครับถูกปกคลุมไปด้วยหมอกทมิฬมากมาย ซึ่งเอาตามตรงนะครับไม่ค่อยน่าแปลกใจเท่าไหร่ เนื่องจากสถานที่แห่งนี้นะครับอยู่ใกล้กับ Shadow Isles มากที่สุด แต่ด้วยการกลับมาของเวโก้ก็ทำให้ Black Mist ในรอบนี้มีความโหดร้ายมากกว่าเดิม พวกเราได้ออกสำรวจครับจนมาพบกับกองเรือขนาดใหญ่ ซึ่งพวกเรานะครับก็คิดจะไปสำรวจในกองเรือนั้น โดยเริ่มจากเรือที่มีขนาดใหญ่ที่สุดก่อน ในตอนนั้นเองนะครับที่เกรฟอาสาที่จะไปเป็นคนเจรจาให้ เนื่องจากยังไงซะเขาเองก็เป็นคนจากบิลวอเตอร์อยู่แล้ว ตัวของเซน่าครับจึงได้แบ่งกลุ่มให้ตัวของเธอ เกรฟ เกวน เวน แล้วก็ตัวของเราเนี่ยติดตามเธอไปยังเรือลำใหญ่แห่งนั้น ซึ่งในตอนแรกครับตัวของลูเชียนเนี่ยก็ไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ แต่สุดท้ายแล้วครับตัวของลูเชียนเนี่ยก็ทำตามคำสั่ง พวกเรากลุ่มของเซน่าครับได้เดินขึ้นเรือไป เกรฟเปิดประตูพร้อมกับบอกว่าเขานั้นคือใคร แต่เรื่องน่าประหลาดใจก็เกิดขึ้นครับ เนื่องจากคนที่ตอบคำถามนั้นน่ะคือซาร่าฟอร์จูน หรืออีกชื่อหนึ่งมิสฟอร์จูน The Bounty Hunter ซึ่งเธอคนนี้นะครับตัวของเกรฟเองก็รู้จักดี แล้วก็เป็นคนที่เกรฟนั้นไม่อยากจะยุ่งด้วยสักเท่าไหร่ พวกเราพูดคุยกันแต่ด้วยความเข้าใจผิดทำให้ตัวของมิสฟอร์จูนครับเริ่มโจมตีพวกเรา เนื่องจากตัวของซาร่านะครับคิดว่าพวกเราเนี่ยคือทหารที่แก๊งแพงส่งมาตามล่าตัวเธอนั่นเอง พวกเรานะครับจึงรีบบอกว่าพวกเราเนี่ยไม่ใช่พวกของแก๊งแพง แก๊งแพงคือใครเราก็ยังไม่รู้เลย จริงๆแล้วพวกเราเนี่ยคือเหล่าผู้พิทักษ์แห่งแสงต่างหาก ตัวของซาร่านะครับก็เหมือนจะไม่เชื่อ และตัวของเธอเนี่ยก็บอกด้วยว่าเธอเนี่ยเคยพบกับ Sentinel คนหนึ่ง และตัวของเขาคนนั้นนะครับก็ไม่เหมือนกับพวกเราเลย แต่เมื่อสิ้นคำพูดของมิสฟอร์จูนนะครับตัวของลูเชียนก็ได้เปิดประตูเข้ามา พร้อมกับอาการที่ตกใจมากๆนะครับที่เจอซาร่าฟอร์จูนที่นี่ และตัวของมิสฟอร์จูนเองครับก็เช่นเดียวกัน ใช่ครับสองคนนี้เคยเจอกันมาก่อน และเรื่องนี้เองครับก็ทำให้การเจรจาในครั้งนี้เนี่ยมันง่ายขึ้น หลังจากที่พูดคุยเรื่องเกี่ยวกับอดีตระหว่างมิสฟอร์จูนแล้วก็ตัวของลูเชียนจบครับ พวกเรานั้นก็ได้ถามถึงสิ่งที่พวกเรานั้นต้องการ พวกเราได้ถามฟอร์จูนครับว่าเธอเนี่ยได้เก็บสมบัติอะไรที่มันมีแสงแปลกๆขึ้นมาหรือเปล่า ซึ่งเธอนะครับก็เหมือนจะนึกอะไรออก เธอก็เลยสั่งให้ลาเฟนนะครับเพื่อนคนแรกของเธอเนี่ยนำสมบัติชิ้นล่าสุดที่เธอได้มานะครับมาแสดงให้กับพวกเราดู หนึ่งในสมบัติเหล่านั้นนะครับก็คือระฆังทองเหลือง ที่เมื่อเจอตัวของเกวนกับเซนนาเนี่ยมันครับก็เรืองแสงขึ้นมาทำให้พวกเรารับรู้ได้ทันทีครับว่าเนี่ยคือชิ้นส่วนของอีโซ พวกเรานะครับก็เลยบอกกับซาร่าฟอร์จูนว่าสิ่งสิ่งนี้คือสิ่งที่เวโก้นั้นต้องการ และก็ขอให้เธอครับนำสมบัติชิ้นนี้มอบให้กับพวกเรา แต่เธอครับกลับปฏิเสธ และเธอก็ยังบอกครับว่าเธอมีทางที่ดีกว่า เธอก็เลยรีบออกจากเรือลำนั้นครับเพื่อหนีพวกเรา และพวกเราครับก็ต้องรีบตามเธอไป องค์ที่หนึ่ง ข้อตกลงที่ไม่แน่นอน ระหว่างการตามล่ามิสฟอร์จูน เกรฟกับลูเชียนครับก็บอกว่าตัวของเธอเนี่ยไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน ในบางทีก่อนที่พวกเราจะมาเธออาจจะเผชิญกับเรื่องหลายอย่างมาก่อน แต่ในตอนนี้ครับเราสามารถหยุดซาร่าฟอร์จูนได้ เซนนาได้บอกนะครับว่าถ้าเกิดตัวของมิสฟอร์จูนเนี่ยอยากจะไปเข้าร่วมกับเวโก้ให้เลิกความคิดนั้นซะ แต่ตัวของซาร่าก็บอกนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเธอเนี่ยมันหนักหนามากๆ การที่เวโก้ปรากฏตัวนี่แหละครับคือโอกาสของเธอ แต่พวกเรานะครับก็ช่วยเกลี้ยกล่อมจนตัวของซาร่าเนี่ยไม่ไปเข้าร่วมกับเวโก้ แต่เธอนะครับก็ได้ยื่นเงื่อนไขว่าถ้าเกิดพวกเราสามารถเอาชนะเวโก้ได้ที่นี่ เธอครับจะยอมลามือจากเศษเสี้ยว พวกเราครับก็ตกลงตามนั้น เพียงแต่ว่าในเงื่อนไขนี้นะครับตัวของมินฟอร์จูนเนี่ยต้องเก็บเศษเสี้ยวไว้กับตัวก่อน และถึงแม้พวกเราครับจะไม่ค่อยไว้ใจสักเท่าไหร่ พวกเราครับก็ยอมให้เธอทำตามนั้น และเมื่อการดีลงานของพวกเราครับเสร็จสิ้น เรนก้าครับก็รู้สึกถึงความอันตรายบางอย่าง ในตอนนี้ครับแบล็กมิสก่อตัวขึ้นณสลาเตอร์ด็อก ซึ่งที่แห่งนั้นครับน่าจะเป็นสถานที่ที่เวโก้นั้นปรากฏตัว พวกเราแล้วก็ซาร่าครับจึงต้องไปที่นั่น องค์ที่สอง สิ่งมีชีวิตจากห้วงทะเลลึก เมื่อพวกเราเดินทางมาถึงสลาเตอร์ด็อก สถานที่แห่งนี้ครับเปลี่ยนไปด้วยเสียงของผู้คน แล้วก็เสียงกรีดร้องของเหล่าภูตผี พวกเราครับได้ตามหมอกมาเรื่อยๆจนพบเข้ากับไพ The Blood Harbor Reaper ที่ตอนนี้ครับเขากำลังพยายามจะชำแหละผู้ภูตผีอยู่ และแม้ว่าการโจมตีนั้นจะไม่ได้ผลครับ ตัวของไพเนี่ยก็ยังโจมตีต่อไปเรื่อยๆ แม้ขณะที่ว่าผู้ภูตผีนะครับมารวมตัวของไพเขานั้นก็ยังเอาชีวิตรอดนะครับออกมาได้ เกรฟได้บอกนะครับว่าไพนั้นน่ะเหมือนกับเป็นนิทานพื้นบ้านของบิลวอเตอร์ นี่เองก็เป็นครั้งแรกนะครับที่เขานั้นได้เห็นไพตัวเป็นๆ ซึ่งจากที่ดูนะครับเจ้าหมอนี่นี่เป็นตัวอันตรายมากๆ เรานั้นไม่ควรที่จะเข้าไปยุ่ง เรียกว่าไพโหดมากนะครับจนไดอาน่าเนี่ยถึงขั้นบอกว่า เจ้าคนคนนี้นะครับเต็มไปด้วยความอาฆาต เป็นไปได้ไหมที่เขานั้นจะแค้นเวียโก้เช่นเดียวกัน และในวินาทีที่ชื่อเวียโก้นั้นถูกเอ่ยขึ้นมาตัวของไพครับก็หันหน้ามาหาพวกเราในทันที เขาได้ถามครับว่าหนึ่งในพวกเราเนี่ยคือเวียโก้หรือเปล่า ถ้าเกิดใช่เนี่ยเขาก็จะสังหารพวกเราแน่นอน ซึ่งด้วย skill การโกหกระดับ ร้อย ของเรานะครับก็ทำให้ตัวของไพเนี่ยเชื่อว่าพวกเราเนี่ยมีเหยื่อคนเดียวกันเวียโก้ครับคือหนึ่งใน list ของพวกเรา และตัวของไพเนี่ยก็ต้องอยากฆ่าเวียโก้ด้วยแน่ๆ พวกเราจึงได้ใช้โอกาสนี้นะครับให้ไพนั้นร่วมต่อสู้ ณประตูโกดังเก็บของสถานที่แห่งนั้นครับคือจุดหมายของพวกเรา แต่ในตอนนี้ครับมันเต็มไปด้วยภูตผี พวกเราก็เลยบอกให้ไพนะครับไปฆ่าศัตรูที่อยู่ข้างหน้านั่น เนื่องจากพวกมันนะครับก็คือหนึ่งใน list ของไพ ซึ่งพอไพ checklist รายชื่อจบนะครับ เขานั้นก็พุ่งเข้าไปหาศัตรูในทันที องค์ที่ สาม สวามิภักดิ์ต่อองค์ราชา เมื่อพวกเราครับเดินทางมาถึงโกดังเก็บของในตอนนี้ครับเราพบว่าเวียโก้เนี่ยกำลังตามหาสิ่งที่เขาต้องการ แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้ครับเขานั้นจะยังหาไม่เจอ พวกเราครับก็เลยเข้าแทรกแซงโดยการเข้าโจมตีเวียโก้ แต่แล้วครับตัวของซาร่าฟอร์จูนเนี่ยก็ทำสิ่งที่พวกเรานั้นต้องตกใจ เธอครับเดินคั่นกลางระหว่างการต่อสู้ พร้อมกับนำระฆังทองเหลืองเศษเสี้ยวของอีโซไปมอบให้กับเวียโก้ ในตอนนั้นเองครับที่พวกเรานั้นสะบัดออกมาด้วยความตกใจ ในตอนนี้ครับมิสฟอร์จูนนั้นทรยศพวกเราซะแล้ว ซึ่งเธอนะครับก็ได้บอกว่าตัวของเธอเนี่ยต้องการอำนาจ และราชาแห่งการล่มสลายครับก็สามารถทำให้เธอได้ เมื่อพูดจบตัวของซาร่าครับก็หันหลังให้กับเวียโก้ เขานะครับก็เลยสนองให้โดยการที่ใช้ Blade of Ruined King ครับแทงทะลุหลังของเธอ และหลังจากดวงวิญญาณของมิสฟอร์จูนนั้นหายไป ในตอนนี้ครับ rune มิสฟอร์จูนก็ได้ถือกำเนิดขึ้นแล้ว เธอได้ใช้กระสุนมากมายครับยิงใส่พวกเราภายที่เห็นว่าสถานการณ์เปลี่ยนไปนะครับก็เลยถามเราทันทีว่าฟอร์จูนเนี่ยคือหนึ่งใน list ของเขาหรือเปล่า ซึ่งในเหตุการณ์แบบนี้นะครับเราก็ต้องโกหกอยู่แล้วสิ เราบอกนะครับว่าฟอร์จูนเนี่ยอยู่ใน list ของไพทำให้เขานะครับหายตัวไปเพื่อไปลอบโจมตีใส่ฟอร์จูน แต่ก่อนที่จะมีอะไรนะครับตัวของเวโก้เนี่ยก็ได้ทำลายโกดังนี้ทิ้ง เศษซากมากมายครับร่วงใส่พวกเรา และในจังหวะที่พวกเราครับกำลังใช้ Wayfinder ในการหนี ท่อนสูงขนาดยักษ์ครับก็ร่วงใส่ไหล่ของเราทำให้เราครับเผลอทำ Wayfinder หล่น แต่ความซวยมันยังไม่จบครับ เพราะว่าที่ที่ Wayfinder หล่นลงไปเนี่ยคือพื้นน้ำทะเลของ Bilgewater ทีนี้แผนหลักในการหนีด้วย Wayfinder หายไปแล้ว ก็คงต้องใช้แผนสำรองสินะ เอาล่ะทีนี้เผ่นกันป่าราบเลย องค์สุดท้ายองค์ที่สี่ ทางออก พวกเราครับหนีรอดออกมาอย่างฉิวเฉียด แต่ตัวของเราเองครับก็ถูกตำหนิที่ทำให้ Wayfinder เนี่ยตกลงไป ทีนี้เราจะกลับบ้านยังไงล่ะ ยังไม่ทันได้คิดครับตัวของมิสฟอร์จูนเนี่ยก็โผล่ขึ้นมา พร้อมกับลูกน้องของเธออีกมากมายนะครับที่ล้อมเราไว้อยู่ บอกได้เลยว่าสถานการณ์ในตอนนี้มันน่าสิ้นหวังมากๆ แต่แล้วครับความหวังก็เกิดขึ้น เมื่อในจังหวะที่มิสฟอร์จูนไม่ทันระวังตัวนะครับ ตัวของไพเนี่ยก็โผล่ขึ้นมาจากน้ำเบื้องล่าง แล้วก็ได้ลากมิสฟอร์จูนนะครับลงไปพร้อมกับเขา พอตัว mini boss หายไปเราครับก็เลยเข้าจัดการลูกน้องของเธอในทันที และพวกเรานะครับก็สามารถเอาชนะมาได้ แต่ยังไงซะ Wayfinder นั้นก็หายไปแล้ว พวกเรานะครับก็เลยปรึกษากันว่าจะทำยังไงต่อ และเป็นอีกครั้งครับที่ไพนั้นโผล่ขึ้นมา พร้อมกับมีดที่เต็มไปด้วยเลือด เขาได้บอกนะครับว่าเขาคงต้องไปหาลิสคนต่อไปแล้วแหละ แต่ก่อนหน้านั้นเขาเจอสิ่งนี้ครับตกอยู่ตรงก้นสมุทรและให้ทายว่ามันคืออะไร ใช่ครับไพนำ Wayfinder มาคืนให้กับตัวเรา ซึ่งเรื่องนี้ทำให้เราทั้งกลุ่มเนี่ยรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก และก่อนหน้าที่ตัวของเรานะครับจะกลับ Sentinel Headquarter ภายหลังจากการล่ำลาและขอบคุณตัวของไพในตอนที่แสงของ Wayfinder ใกล้จะสว่างขึ้น เราครับสังเกตได้ว่าตัวของไพเนี่ยทำหน้าเศร้าเล็กน้อย และหลังจากนั้นครับเราก็เดินทางมาถึง Sentinel Headquarter พวกเราทั้งกลุ่มก็ได้พูดคุยกันนะครับว่าสถานที่อย่าง Bilgewater เนี่ยมันแย่มากๆ และก็ไม่มีทางเลยนะครับที่พวกเขาเนี่ยจะกลับไปอีก อีกทั้งเซนนากับเวนนะครับก็บอกว่าเธอรู้สึกโล่งใจมากๆ ที่ไม่ต้องเจอกับผีทะเลอีก ซึ่งไพนะครับก็สงสัยว่าเธอเนี่ยพูดถึงเรื่องอะไร ฮะ มาไงเนี่ยไพครับแอบติดตามพวกเราเนี่ยมายัง Sentinel Headquarter และแม้ว่าลูเชียนกับเซนนาเนี่ยจะไล่เขาออกไปแล้ว ตัวของเกวนครับก็ลากไพเนี่ยเข้าไปในห้องแต่งตัวซะงั้นทำให้ในตอนนี้ครับไพ The Blood Harbor Reaper ได้กลายเป็นพรรคพวกของ Sentinel of Light แบบอย่างนี้ก็ได้เหรอ จบในบทของ Bilgewater เอาจริงแล้วนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมชอบบทของ Bilgewater มากๆ ก็เพราะในตอนท้ายนั่นแหละที่พี่แกนะครับอยู่ดีๆก็โผล่เข้ามาเฉยเลย อีกทั้งไพในซีรีส์นี้นะครับก็อาจจะทำตัวน่ารักด้วย แต่ยังไงก็ช่างเถอะ ทีนี้ครับไปดูเกร็ดน่ารู้กันดีกว่าสำหรับเหตุการณ์ที่ตัวของมิดฟอร์จูนนะครับเคยเจอกับลูเชียน อันนั้นนะครับอยู่ในเหตุการณ์ที่มีชื่อว่า Shadow and Fortune ซึ่งเป็นเรื่องราวที่ลูเชียนนะครับมาต่อสู้กับพวกฮาราวิงพร้อมกับซาร่าแล้วก็ตัวของโอลาฟ ส่วนเหตุผลที่ไพนะครับมี list ชื่อของเวียโกอันนี้นะครับน่าจะมาจากจุดประสงค์ของนากาเคบูลอส เทพเจ้าของอีลาวอีที่ท่านผู้นั้นนะครับน่าจะเป็นคนที่ชุบชีวิตไพขึ้นมา ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ chapter ที่ สาม ใน อี พี ต่อไปนะครับเราจะเดินทางไปสู่ทะเลทรายอันกว้างใหญ่ ในที่แห่งนั้นครับมีผู้พิทักษ์แล้วก็อาวุธที่ทรงพลังมากๆอยู่ แต่ในวิดีโอนี้ครับคงจะจบเพียงเท่านี้ ถ้าเกิดใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้เจอกันใหม่ See you ครับบ๊ายบายไว้เจอกัน แล้วก็อย่าลืมนะ Today's good day to make a new story ไว้เจอกันใหม่ พร้อมกับการแก้แค้นนะครับ